ค้าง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 
สวัสดีครับพบกับ
User joined your channel.
สวัสดีครับพบกับรายการคุณป้อม Channel
เอ้ยกวนตีนแล้ว SSGamerTube ครับ
User left your channel.
แล้วก็อยู่กับ
คุณผมคุณปอมนะครับ ตัวละคร
แล้วก็
อุ้ยเสียงแรกหลอนๆน่ะ
ชื่อ SDSDA 98
คิปเปอร์ เฮ้ยเมื่อกี้
เรา
ไม่เลย
ก็มาอยู่กับการขุดเหมือง รอบที่ 2ใน
คุณกออยู่นะครับ
รอบแรก รอบแรกอัดได้ไม่เต็มที่เนื่องจากฮาร์ดดิสก์เต็มนะครับ
คุณกอครับ คุณกอครับ
อ้าว
ตัวคุณบักนะครับ
ครับ ทำไมอ่ะ
ตัวคือคุณเข้าไปมุดดำดินอยู่ในกำแพงอะครับ
อ้าวเหรอ เดินออกมาละ
ครับ เห็นแล้วครับ คุณจะทุบผมทำไมล่ะครับเนี่ยคุณกอ จุกนะเนี่ยครับ
ศึกชิงฐาน
ฐานต้องเป็นของผมนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้แล้วเป็นของผม
ไม่ได้ มันต้องเป็นของผม
ไม่รู้เหมือนกัน
คือว่าตอนนี้คือ
อ่าเยี่ยมมาก
รักด้วย
ใครวะกาบอก
กูนี่ไง
ก็
ครับผม
มีเพชรอยู่2
ไม่รู้
เม็ดเอาไป1 เม็ด
ไม่ต้องอ่ะ มี20 เมตรละ ตอนนี้ ตอนที่ไปโด
อยู่แถวใกล้ๆเลยเนี่ย
ตอนที่ไปโดหีบที่มันไม่ได้ private อะ
เฮ้ยแอมเจอเหล็กไปหาหน่อยแอมไม่มีที่ขุด
แอมแอม
เฮ้ย น่าจะเอาหีบไปด้วยเนี่ย
เดี๋ยวเราให้ที่ขุดเหล็กอยู่ไหนเนี่ยแอม
โอ้โหมึงให้กูก่อนเถอะ มึงมีหินอย่างเดียวเลยเนี่ย
แอมใครอยากเอาที่ขุดเหล็กอะตามเราให้ทัน
อุ้ยฟ้าผ่า
ใครที่ทุบเราได้เป็นคนแรกอะเราจะให้ที่ขุดเหล็ก
ใครเปิด sound effect ไว้อยู่บ้าง
โอ้
เนี่ย
อะไรอ่ะ
โอ้เอาไปเถอะไม่เอาเพราะกูมีหน้าที่หาเหล็กอย่างเดียว
เฮ้ย
เอา ใครเอาที่ขุดเหล็กไปวะ
เฮ้ย
กูเนี่ยเอาให้
ถ้ามี gravel อย่างนี้ต้องเป็นไอ้นี่แน่เลย
เอา ไปให้นี่ดิเอาไปให้แอมดิที่ขุดเหล็กอะ
Abandoned Mineshaft แน่เลย
เออโยนมาแล้วกันเดี๋ยวเขาหาเหล็ก
คุณดู ที่ผมถือตอนนี้
เฮ้ยพบต้องเป็น Abandoned Mineshaft แน่เลย
เฮ้ยเพชร
เฮ้ยนี่หันมานี่มีอะไรจะให้
อย่าให้เพชรนะ
ทำไม
เอออย่าขุด กลัวโดน ก็อยากจะเล่น
เฮ้ยปีนมันขังไว้อ่ะ
ดี
อ่ะเดี๋ยวช่วยอ่ะช่วยแล้วครับ
thank you เอ้ยอย่าช่วยได้เพชร
เฮ้ยกอขอที่ขุดเหล็กที่เผลอโยนไปหน่อยจะเอาไปให้แอม
ไม่ได้เผยโยน ถังแล้ว
อ้าวเหรอเออช่างมัน
เออช่างแม่ง
เดี๋ยว หาแร่ด้วยวิธีนี้
แอม
แอมคือใครอ่ะ
เอาเพชรไปเม็ดหนึ่งนะอ่ะ
แอมคือใคร
เอ้ยที่ขุดหินพัง
เก็บซะ เก็บซะเก็บดีมาก
แอมคือใคร
อ่ะนี่เดี๋ยวไม่รู้เพื่อนไปพบ
เพื่อนเขาอยู่ข้างๆเนี่ย
แอม
ใครวะ
ได้ที่ขุดหินไปแล้วใช่ปะ
ใครอ่ะ ใคร
เฮ้ยอย่าตีดิ
ไม่ได้อยู่โรงเรียนลิทยาอยู่ระเบียบ
อุ้ยเอางี้ดีกว่าเคลียร์พื้นที่
เหรอนี่ถ้าไม่บอกนะว่าพะแนงหมูเนี่ย
เคลียร์พื้นที่ก็ฆ่ากูหน่อย
เฮ้ย เดี๋ยวไปเอาหีบมาใส่ของกัน
ก็รับ PPA ด้วย
เอ้าทำไมอ่ะ
ใครเอาที่ขุดหินไปก่อนนะยังไม่ได้เลยอ่ะ
อ่ะรับ TPA ด้วย ไม่รู้นะเราโยนไปให้แล้วนะแอม
แอม
ไม่เห็นได้
เขาคาบเอง
แอมคือใครอะ แอมพูดน่ะ
เฮ้ยเพชรเพชรเพชรแล้วมาทางนี้เพชรเพชรเพชร
ไหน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 
แล้วก็ ทางเนี้ย มานี่ตามมา
ทีบีแล้วรับเลย
นี่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยเดินไปตรงไปตรงไป ตรงไป
อ๋อ เห็นละทำไมทางซิกแซกจังอะ
ก็นี่คือวิธีหาแร่ขั้นสุดยอดบนหัวด้วยบนหัวด้วย แอมออก
อย่าบังอย่าตีกันแอมออกไปก่อน
ฟันให้หมดเลย
มันเบียดกัน อ่ะเดี๋ยวคุณเซิร์ฟเวอร์
โอเคขุดไปเดี๋ยวเขาจะเป็นคนหาช่วยหาแร่แต่ เขาขุดหินอย่างเดียว
หาต่อหาต่อ
เขาขุดหินอย่างเดียว
เพชรอยู่ไหน
ใครแย่งกันจะฟาดให้หมดเลยตามระเบียบ
เพชรทำ
ใครโทรอะไรมาหากูวะ
แอมแอม
เหรอ
แอม แอมอยู่ไหนเนี่ยจะเอาที่ขุดให้หายไปไหน
เออ
ตายแล้ว
เฮ้ยกิว
ไม่ได้ แอมพูดดังๆดิมันไม่ได้ยินน่ะ ชื่อปอมเว้ยไม่ได้ชื่อคิว
กำลังมันเลยอะ
ตายแล้ว
กำลังมันเลยอะพบ
แอมตายแล้ว
พบ พบ
ไปหนึ่งโหลอะไรอีก
พบเอาทอสเปล่าพบ
เลสโตน
พบเอาทอสเปล่า
อะไร
เฮ้ย ปอม รู้สึกมาเหมืองนี้น้ำมันขึ้นเลยวะ
เล่นไม่ได้แค่นี้นะ
พบเอาทอสเปล่าเนี่ย
รับข้าหน่อย
เอานี่เก็บทอส
thank you
พบ
thank you
เอ้ย ปอม
ฮะ
มาเหมืองนี้
ทำไมกูขุดไม่ได้วะ
รู้สึกมันว่ะ
เล่นเล่นหลายๆคนมันเล่นคนเดียวมันไม่มันเว้ย
เฮ้ยพบ
เร่งรีบขุดเร็วเดี๋ยวเขาจะขุดโคน
ปอมเออเออเอาเก็บไป เดี๋ยวทำทาง เดี๋ยวทำรางรถไฟกัน
เขาอะต้องรับ
รางรถไฟเชื่อมมาเหมืองเอาเปล่า
เอาดิ
เอาเปล่า
งั้นก็สวยดิ
มี redstone อ่ะ มี ต้องขุดให้ได้เยอะที่สุดอะเหมืองอะ
เดี๋ยวนี้เจอแต่แร่เหล็ก
นะเดี๋ยวจัดการเองลงไป
ไหนที่ขุด
ปอมขอแร่เหล็ก
เดี๋ยวเขาจะขุด
ค่อยให้
อ่ะ
เฉียงแล้ว
ค่อยให้
สามอันเก็บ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 ดิเก็บดิหลังอ่ะเอาไปยัง
ขุดแม่งเลย
ไหนอะยังเลยอ๋อเอาไปละเอาไปละ
ยัง
งั้น
ได้แค่อันเดียว
สามงั้นแปลว่า
ต้องมีคนเก็บไป เฮ้ยอะไรสี
เจ้านั่นเก็บไปแล้วแหละ
อ๋อ
ยังไม่ได้เลย
เฮ้ยทาน
ต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด ขุดถึง bedrock
วางดิ
โอ้ย
เดี๋ยวตีพวกเราได้ไหม
เจอ bedrock แล้ว
พบ
ฮะ
ทำได้น่ะ อยากได้อีเตอร์เพชรป่ะ
ไม่เอาอ่ะ
หันหลังมา
พบมีไม้เปล่า
เฮ้ยใครมี
ฮะ
หันหลังมา
อีเตอร์เพชรบ้างอะขอในเดียอันนึง
มีไม้เปล่า
ไม่เอาเขาใจดีกับเขา
มาไอ้กองมากูให้
มา
เกิน
ตรง bedrock เนี่ยที่กูขุดอยู่เนี่ย
เป็นไรหรอก
อยู่ไหน
TPA มาดิ
อยู่นี่ กระโดดอยู่เนี่ย เห็นชื่อไหม
แป๊บนึง
ยังไม่ได้เลยอ่ะ
เอามา
โชคดีนะเนี่ย
มีไม้เปล่า
เอามานี่มา
มองเห็นตอนกลางคืน
เอามา เอามา
ใครมีไม้บ้าง
เฮ้ยปอมโยนมาดิ
ใครก็ได้ช่วยขุดถ่านหน่อย
Thanks ใช้แล้วนี่หว่า
เดี๋ยวทำพั่วดีกว่าวะ ไม่ไหวอะ
เฮ้ย อีเตอร์เพชรนี่ขุด bedrock ได้ไหมเนี่ย
ได้ ขุดได้หมด
เบสล็อก
ยกเว้ น bedrock
เฮ้ยไปขุด obsidian ดีกว่า
ไปดิ
แต่ขุดนาน
ขุด
ขุดนานหน่อยนะ
อ้ำอ้ำแอมแอม โยนเพชร1 เม็ดนั้นมาให้หน่อยดิไอแอม
เฮ้ยปอมเดี๋ยวเตรียมลาท่านผู้ชมแล้วนะ
แอมยืนเอ้ยโยนเพชร
เดี๋ยว เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับพอดีว่าดิกเต็มอีกแล้ว
ก่อนนะไม่หน่อย
มันข้องใจกับผมไม่รู้
แอมน่าจะเปลี่ยนชื่อนะ ว่า
เอาชื่อ skin ดิแอมไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้
ลุยลุย300อ่ะ
พบหันหลังมาจะให้อีเตอร์เพชร
กินแอม เฮ้ย
เอาไหมเนี่ยไอ้พบ
ไม่เอาไม่เอาเขาใช้หิน
ถามจริงคนที่ไม่ได้ set home นี่หมายความว่าไงเนี่ย
ขุดไม่ทัน
พบอย่าไก่ดิเอาอีเตอร์เพชรไป
14ได้อะไรนะพบจำไม่ได้
เดี๋ยวเขาไปขุด
พบ
พบนี่แม่งพอจะให้แม่งก็ไม่เอาพอโยนไปให้มันถึงจะเอา ไม่ทันละปิ้นพบเอาไปแล้ว
อ๋อคือตรงนี้
พบ
เอาเหอะเท่ดิ
เดี๋ยวเช็คพื้นที่ฮาร์ดดิสก์แป๊บนึง
ไปหาเพชรต่อไอ้พบ
เดี๋ยวเขาไปขุด obsidian ก่อน
เอาแร่ไปเผา